แดดดีเห็นดีครับ แดดดีเห็นดีครับ พุ้นครับ นี่ครับ เบิ่ง แดดดีเห็นดีครับ กำลังออกครับ งามครับ พุ้นน่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย อ้าว ปากไว้ไว้ พี่ครับ เบิ่ง เบิ่งเหียบพี่น้องเอ้ย กำลังออก กำลังออกครับ พี่ครับ โอ้ย พุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย มา มาเก็บเอาครับ มาเก็บ มาเก็บเห็ด เก็บเห็ด พี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดเด้อ พี่ครับ โอ้ นี่ อยู่ในมันก็เห็นเนาะ ครับ นี่ครับ ครับ พี่ครับ กำลังออกครับ เห็ดกำลังออก พี่น้องเอ้ย เห็ดกำลังออกครับ นี่ครับ โอ้ย ครับ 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 นี่ครับ จกครับ จก โอ้ย งามครับ งาม อีแม่งามงาม อีแม่งามงาม จกผู้จกผู้งาม โอ้ พี่ดอกหนึ่งครับ พี่ครับ ดอกหนึ่งครับ พี่น้องครับ พี่ครับ โอ้ย นี่ครับ เบิ่งอากาศครับ ยามมื้อเช้าครับ ครับ เห็ดเผิ้งครับ เห็ดกำลังออกครับ เห็ดกำลังออก พี่ครับ โอ้ย สองดอกครับ พี่ครับ เบิ่งครับ พี่น้องพี่ โอ้ย เบิ่ง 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 เห็นครับ โอ้ย แกงแซ่บ ซดน้ำมันฮ้อน อีแม่เอ้ย คุบเข่าใส่ <laughs> ขึ้น เบิ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่ง จกเอาครับ จกเอา นี่ครับ กำลังออกครับ กำลังออก เอาวางไว้ที่นี่ นี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง จกครับ แม่นครับ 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 แม่นอย่างเดียวครับ เห็ด เห็ดครับ เห็ด เห็ด เบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่ครับ อากาศมันกำลังแจ้งยามมื้อเช้าครับ มาเก็บเห็ดมื้อนี้ หาแนวอยู่แนวกินก่อน จั่งไปเปิดร้านครับ มื้อนี้หาแนวกินก่อนครับ เอาวันนี้กินอาหารป่าครับ นี่ครับ โอ้ย เบิ่งครับพี่น้องเอ้ย คนน่ะ โอ้ย ครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ เบิ่งบรรยากาศครับ พุ่นครับ พุ่นหมู่หนึ่งกำลังย่างมาครับ มาเก็บเห็ด ปอแหนกเก็บเห็ดครับ ขอเสียงทางคุณนะครับ ขอเสียงทางคุณนะ ยกมือขึ้นนะครับ ยกมือ ยกมือ ฮัลโหล โอเคครับ